สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยววัดเจดีย์ไอ้ไข่ อยู่ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งสองข้างทางมีไก่เยอะแยะไปหมดเลย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมกันว่า ณตอนนี้วัดไอ้ไข่เป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลย
สองข้างทาง เข้าไปก็จะมีร้าน ประทัด ร้านขายไก่
ตลอดสองข้างทางก็จะมีร้านขายไก่เยอะแยะ เขาเอาไว้ไปแก้บนให้กับไอ้ไข่นั่นเอง มีทั้งไก่เล็กไก่ใหญ่ แล้วแต่ใครมาบนบานไว้เลย ใกล้จะถึงแล้ว
อีก 350 เมตร ปลายทางอยู่ทางขวามือของคุณ วัดเจดีย์ไอ้ไข่
เลี้ยวขวาก็จะถึงแล้ว นี่ขนาดเรามาก่อนปีใหม่นะ วันธรรมดา ยังมีผู้คนมาไหว้ไอ้ไข่จากทุกสารทิศทั่วไทยเลย เยอะแยะมากมาย ตลอดสองข้างทาง ก็มีคนเอาไก่มาวางแก้บนกันเยอะเลย ตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วแต่กำลังทรัพย์ จากที่เราได้มารอบนี้ พบการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย บริเวณรอบๆวัด สวยงามยิ่งใหญ่ วัดดูโออาขึ้นเยอะเลย หรือแม้กระทั่งไก่แก้บน แต่ก่อนไม่มีหรอกนะ สีทองสีเงินวิบวับวิบวับแบบนี้ แล้วเราก็มาถึงแล้ววัดเจดีย์ไอ้ไข่ เราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ไม่ได้มา น่าจะ 5-6 ปีละ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ใหญ่โตมาก นี่ขนาดยังไม่วันปีใหม่นะ คนยังเยอะมากขนาดนี้เลย เราจะเดินไปกัน วันนี้เรามากับ ครอบครัวของหม่าม้า มีพี่เปรมแม่เท้าด้วยนะ แล้วก็ทับทิมตัวน้อย เราเดินไปดูกันเลย จากที่จอดรถจะเดินไปถึงที่ไหว้ไอ้ไข่นี่ก็ไกลพอควรเลยนะเนี่ย เราก็เดินกันไปเรื่อยๆ มีสถานที่ให้ถ่ายรูป มากมายอีกแล้ว และที่สำคัญ มีไก่ตลอดสองข้างทาง บางท่านอาจสงสัยทำไมต้องเป็นไก่ ก็เพราะว่าไอ้ไข่ชอบไก่นั่นเอง ก่อนเข้าไปข้างในก็ต้องมีการคัดกรองเบื้องต้นเหมือนเดิม ลงทะเบียน ล้างมือ วัดอุณหภูมิ
พี่ปิม เอ้ย พี่เปรมจูงน้องทับทิมเดินไปอยู่
ในที่สุดก็มาถึงแล้ว พร้อมกับไก่ตัวโตๆ2ตัว เพื่อนๆมาดูกันเลย ใหญ่มาก เราก็มาถึงจุดที่ให้ซื้อดอกไม้ธูปเทียน เพื่อไปไหว้ไอ้ไข่กันนะ ก็มีตู้ให้หยอดบริจาคตามกำลังศรัทธาเลย เราก็มาถึงจุดที่เราจะมาไหว้ไอ้ไข่กันแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ปรับปรุงใหม่สวยงามจริงๆ เมื่อ 5 ปีก่อนยังเป็นโบสถ์แบบโบราณโบราณอยู่เลย เราสามคนพ่อแม่ลูกก็ไม่ขออะไรมาก ขอให้พวกเราสุขภาพแข็งแรง ทับทิมเรียนหนังสือเก่งๆก็พอแล้ว
ขึ้นไปเดี๋ยวทับทิมจะไปวางแล้วนะคะ ไปค่ะ เอาธูปวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ดอกไม้วางไว้ แล้วก็ทุจ้าหนึ่งครั้งค่ะ โอเค
ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีผู้คนมาทำกิจกรรมกัน ให้เราอธิษฐานขอพร ซึ่งเขามีความเชื่อว่า ถ้าพรนั้นสมหวัง เหรียญจะสามารถตั้งได้ ซึ่งพวกเราก็ไม่พลาดที่จะทดลองทำกัน ก็มีตั้งได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่คนเลย ทับทิมก็ไม่พลาดที่จะทดลองเช่นกัน จะตั้งได้หรือไม่คอยดูกันนะ ซึ่งหม่าม้าก็ตั้งได้ เพอภูมิใจมากจริงๆ ส่วนทับทิมนั้นก็จิ้มมันต่อไปอย่างนั้นแหละ ถึงไฮไลท์สำคัญของคนที่มาไหว้ไอ้ไข่แล้ว คือการเซียมซีขอหวย ขอโชค ขอลาภนั่นเอง ซึ่งพวกเราก็ไม่พลาดเช่นกันดูทับทิมสิ เขย่าใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เลขอะไร
ทับทิมยกแรงๆเลยค่ะ ยกแรงๆไหนทับทิมได้เลขอะไรเปิดให้ดูดูซิไหนอ่ะนี่ไงเลขอะไรคะ
4 14
ว้าเลขอะไรน่ะ
14
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าเลข CMC ที่ทับทิมได้เป็นยังไงบ้าง เขาติดบอร์ดไว้ให้นะ
นี่ก็เป็นคำทำนายที่ทับทิมได้รับ ดีมากจริงๆ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นรูปของไอ้ไข่ของจริงนะ ที่คนก็มาไหว้กัน มาแก้บนด้วยไก่ของเซ่นไหว้ประทัดน้ำแดง ชุดเสื้อผ้าชุดทหารต่างๆ บางคนก็มีของเล่นมาถวายไอ้ไข่ด้วยนะ เพื่อนๆดูนี่สิ บริเวณรอบๆรั้วของวัด มีไก่มาวางเยอะแยะไปหมดเลย เยอะจนเขาต้องเก็บมากองทิ้งไว้ รู้สึกเสียดายจัง นี่ก็เป็นหุ่นยนต์ต่างๆ ที่เขานำมาถวายไอ้ไข่ ในส่วนของไก่ที่เขาเอามาแก้บน ก็จะมีแปะชื่อไว้ที่ตัวไก่ ให้รู้ว่าใครเป็นคนนำมาแก้บน นี่ก็เป็นช้างบริเวณรอบๆวัด ให้พวกเราได้มาถ่ายรูปกัน มีไก่ตัวยักษ์ด้วย สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลากันไปก่อน ถ้าใครมีโอกาสก็มาไหว้วัดไอ้ไข่กันนะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งที่ได้มีคนที่นั่นแหละกดนะคะ สวัสดี